เลี้ยงมาก็ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ซะเปล่า เฝ้าบ้านก็ไม่ได้ ดูสิแล้วยังบอกว่ามาให้แม่นวดหลังให้อีก ใช่ไหมตกลงหนูเฝ้าบ้านได้ไหมเนี่ยเลยฮะ กินนอน นอนเสร็จให้แม่มานวดต่ออีก นาย อ่ะมีป้อนอีกอ่ะต้องป้อนอาหารอีกอ่ะนอนนั่งนั่งนอนนอนกินกิน ไม่เห่าเลยสักเอ๊ะนึงเมื่อไหร่จะเห่าเนี่ย ฮะ ให้แม่นวด โอ้โห คุณนายจริงๆ สุดยอด นี่เมื่อไหร่จะเฝ้าบ้านนุ่น ฮะตกลงจะไปเฝ้าบ้านได้เมื่อไหร่เนี่ย เฝ้าบ้านต้องได้นะลูก ตัวใหญ่แล้วเนี่ยลูก อ่ะ สบายอ่ะนวดฉักสักฉัก อ่ะสบักหลังสบักหลังสบักหลัง ดูหน้าดูหน้า